สวัสดีครับสำหรับการบ้านในสัปดาห์ที่สี่เราจะมาทำฝาท่อระบายน้ำกันนะครับ New Part คลิกโอเค Sketch Sketch ที่ Top Plane นะครับ สร้างสี่เหลี่ยมแบบ Center Rectangle กำหนดขนาดให้กว้าง หกร้อย มิลลิเมตร และยาว แปดร้อย มิลลิเมตร Extrude ขึ้นมา หนึ่งร้อย มิลลิเมตร เลือกที่ผิวด้านล่าง Insert Sketch Offset เข้ามา สิบห้า มิลลิเมตร Reverse คลิกโอเค แล้ว Extrude ลงข้างล่าง ห้าสิบ มิลลิเมตร คลิกโอเค ที่ผิวบน Sketch วาด Center Line แบ่งชิ้นงานออกเป็นสี่ส่วน ต่อมานะครับ วาดวงกลม กำหนดขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตรนะครับ ต่อมานะครับ กำหนด ระยะห่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร แล้วก็ สองร้อย มิลลิเมตรนะครับ สั่งให้สะท้อนนะครับ เลือกวงกลม Mirror Entity Mirror About เส้นนอน คลิกโอเค ครอบสองวงนะครับ Mirror Entity Mirror About เส้นสั้นนะครับ คลิกโอเค Feature Extrude Cut เลือก Extrude All นะครับ คลิกโอเค ต่อไปจะทำเป็นร่องระบายน้ำนะครับ ที่ Right Plane Insert Sketch นะครับ วาดเส้น ด้านนอกก่อนนะครับ วาดเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู กำหนดมุม หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร กำหนดความสัมพันธ์นะครับ ให้มีขนาดเท่ากัน กำหนดความยาวเส้นล่าง ที่ ห้าสิบ มิลลิเมตร กำหนดความสูง ที่ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร วาด center line ระหว่างกึ่งกลางของชิ้นงานนะครับ แล้วย้ายชิ้นงาน กำหนดระยะห่างจาก origin ถึงจุดศูนย์กลาง ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วคลิกโอเค Extrude Cut Choose All Mid Plate หกร้อย มิลลิเมตร คลิกโอเคนะครับ เลือกชิ้นงานทั้งหมด แล้ว fillet ที่ ห้า มิลลิเมตร คลิกโอเค เลือกชิ้นงานแล้วใส่สีให้เป็นปูนนะครับ มาที่ Stone Paving Light Concrete เลือกที่ผิวในของชิ้นงานนะครับ กด Ctrl ค้างไว้ เลือกสีพลาสติก High Gloss Blue Polish เอ บี เอส เพียงเท่านี้เราก็จะได้ชิ้นงานฝาท่อระบายน้ำตามต้องการนะครับ